สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Teana นะครับ 2.0 XL นะฮะ ลูกค้ามาติดตั้งตัวจอ Android นะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะพอดีกรอบนะครับ ของเดิม สำหรับ Nissan Teana คันนี้นะครับ ก็รองรับกล้องรอบคันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ดูนะครับสำหรับการเปลี่ยนโหมดไปใช้กล้องรอบคันนะครับ กด Enter ค้างนะครับ ปล่อยมันก็จะเข้ากล้องรอบคันอย่างนี้ให้เลยนะฮะกดค้างอีกที ก็จะเป็นการดูทางฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันเดิมของนิสสันนะครับ กดอีกทีก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ หรือถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ถอย ก็จะตัดมาให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็หมุนตามพวงมาลัยปกตินะครับ ตัวนี้จะใช้ CAN bus นะครับสำหรับตัวนิสสันนะครับ ส่วนแอปอื่นๆนะครับ ก็ลงเท่าที่จำเป็นไว้ก่อนใช้ CarPlay ได้นะครับ ผ่านแอป CarLink นะฮะ Google Map นะครับ เร็วจี๊ดนะครับอ๋ออันนี้ไม่ได้ต่อ Wi-Fi ไว้ โทษทีนะครับ เปิด Wi-Fi ก่อน โอเค เอาใหม่ ครับ Google Map นะครับ ทำงานรวดเร็วนะครับ จี๊ดเลยนะฮะสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ คงไม่ต้องลองให้ดูแล้ว เพราะว่ามีให้ดูหลายคลิปแล้ว นะครับ YouTube นะครับ เร็วมากนะครับ ลองฟังเสียงครับ เพิ่มลดปรับเสียงนะครับ อันนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ เครื่องเสียงเดิมดีอยู่แล้วนะนิสสันนะครับ แต่ถ้าใครชอบโทนเสียงแบบไหนก็สามารถที่จะปรับEqualizer ได้นะครับ มี time alignment ด้วยนะ ปรับได้นะครับ Bass Enhancement นะครับตรงนี้มี DSP นะครับ ก็ใช้งานได้หลากหลาย ไม่มีอะไรละ แบ่ง2จอนั้นมันทำได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีก็ได้นะครับ อ๋อผิดอัน แบ่ง2จอ YouTube อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ Google Map ประมาณนี้นะครับ ก็ดูได้ปกตินะครับ อันนี้ก็เคลียร์ไปก่อน ลูกค้า ไหนๆก็ติดจอ Android แล้วนะครับ มาร้านกล้องติดรถยนต์เรานะครับ ก็ติดตั้งกล้องติดรถยนต์บันทึกด้านหน้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จบการรีวิว Nissan Teana ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ